สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยจะพาไปทานร้านอาหารมิชลิน สอง ดาว ที่ตั้งอยู่ในโรงแรม Mandarin Oriental Guangzhou นะคะ พอมาถึงพวกเราก็ตรงขึ้นไปที่ร้านอาหารเลย อันนี้แกล้งคุณลุงกัน ร้านอาหารชื่อว่า Jiang By Chef Fei ค่ะ อันนี้คุณลุงอยากถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> การตกแต่งของร้านเขาก็สวยมากเลยค่ะ อันนี้เราจองเป็นห้องส่วนตัวนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามีห้องรวมหรือเปล่า วิวห้องก็คือสวยเลย อันนี้ก็เป็น Executive Chef นะคะ เป็นเพื่อนของคุณโฮพอดี จานแรกก็จะเป็นห่าน จิ้มนิดหนึ่งคือหอมมาก อร่อยมาก อันนี้จะเป็นกุ้งทอดนะคะ มาถึงที่ก็ต้องกินติ่มซำฮะเก๋าก็คือไส้ใหญ่มาก อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดนะคะ เขาไว้ทานคู่กับซอส เอ็กซ์ โอ คุณพ่อสอนไว้ว่าซอส เอ็กซ์ โอ ที่ดีนะคะ เวลาแบบว่าเราเขี่ยเครื่องออกอะน้ำมันจะต้องใสๆ อันนี้เป็นขนมจีบทรัฟเฟิลนะคะ ข้างในก็จะเป็นเห็ดเห็ดๆหอมมาก อันนี้น้ำซุปนะคะ น้ำซุปแบบว่าอร่อยมากกลมกล่อมนี่เป็นหมูย่างที่อร่อยมาก